สวัสดีครับ จากเต็นท์รถ oatarthomecar นะครับ ก็วันนี้ทาง oatarthomecar ของเราก็มีรถสวยๆเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้า Mercedes-Benz นะครับ ตัว จี แอล เอ นะครับ สองร้อย ตัว Urban นะครับ ปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สองหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใหม่นะครับในในในราคาที่ย่อมเยาต้องบอกเลยว่าเจ้า Urban นะครับหรือ Mercedes-Benz คันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับสนใจยังไงนะครับก็ลองแวะเวียนเข้ามาดูได้ที่เต็นท์รถ oatarthomecar ของเรานะครับ ก็เราคัดแต่รถบ้านแท้นะครับในส่วนของตัวสภาพเกรดพรีเมียมให้นะครับสนใจยังไงก็ลองโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ เป็นเบอร์คุณโอ๊ตนะครับหรืออีกหนึ่งเบอร์เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า เป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับก็วันนี้นะครับทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเรานะครับจะพามายนชมหน้านะครับเจ้า Mercedes-Benz นะครับตัว จี แอล เอ สองร้อย Urban ปี สิบแปด คันนี้กันว่ามีออปชั่นฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับเริ่มจากตัวด้านหน้านะครับก็ดีไซน์นะครับรูปทรงตัวชุดกระจังหน้าตัวนี้เนี่ยภายในพื้นจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับตัดกับลายขอบเป็นคิ้วโครเมียม นะครับดูสวยๆเลยนะครับ ยาวตัดรับมาถึงตัวชุดไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะครับตัวนี้จะเป็นไฟหน้านะครับเห็นไหมครับ แอล อี ดี นะครับ Head Performance นะครับอ่า High Performance ตัวนี้จะเป็นแบบ High Performance เป็นแบบ แอล อี ดี เต็มระบบมาพร้อมกับตัวชุดไฟ Daylight คู่หน้านะครับส่วนไฟตัดหมอกก็จะเป็นแบบซีนอนนะครับหรือฮาโลเจนนะครับตัดด้วยในส่วนของตัวชุดชายกันชนด้านล่างนะครับจะเป็น สีแบบอลูมิเนียมนะครับดูสวยๆ เถิบมาด้านข้างนะครับล้อเนี่ยจะเป็นล้อแม็กอลลอยขนาดขอบ สิบแปด นิ้วเดิมๆให้จาก Mercedes-Benz นะครับก็ถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจซื้อเจ้า Mercedes-Benz คันนี้นะครับของเราแถมยางนะครับใหม่ให้สี่เส้นนะครับกระจกมองข้างตัวนี้นะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถที่สำคัญปรับพับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวชุดไฟเลี้ยวด้านข้างแบบ แอล อี ดี มือเปิดประตูนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งสี่บานนะครับราวหลังคาจะเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับดูสวยๆเลยนะครับอ่า แล้วก็ระบบเบรกช่วงล่างจะเป็นหน้าดิสหลังดิสนะครับ เถิบมาด้านหลังนะครับก็ข้างบนหลังคาก็จะมีสปอยเลอร์นะครับมาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับด้านหลังกระจกก็จะมีก้านปัดน้ำฝนพร้อมระบบไล่ฝ้านะครับไฟท้ายยังคงเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับตัดด้วยคิ้วฝาท้ายจะเป็นโครเมียมนะครับและเพื่อยืนยันว่าตัวนี้เป็นตัวรุ่น จี แอล เอ สองร้อย มาพร้อมสัญลักษณ์ จี แอล เอ สองร้อย นะครับ อ่า ตัดด้วยชายกันชนด้านล่างนะครับจะเป็นสีอลูมิเนียมนะครับท่อคู่ นะครับดูสวยๆเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่า เจ้า Mercedes-Benz คันนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงๆที่สำคัญเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับมีประวัติเข้าศูนย์ตลอดแล้วก็รถคันนี้วิ่งเพียงแค่ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังหารถนะครับในราคาเบาๆนะครับ วิ่งน้อยนะครับเจ้าของมือเดียวสภาพเลี่ยมๆนะครับต้องบอกเลยว่าเจ้าเบนซ์นะครับ จี แอล เอ สองร้อย ตัว Urban คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับ อ่า คันนี้นะครับเป็นหน้าเครื่องยนต์นะครับของตัวเจ้า Mercedes-Benz นะครับของตัว จี แอล เอ สองร้อย นะครับ Urban เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้านะครับมาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ เจ็ด สปีด ระบบเกียร์ก็จะเป็นเกียร์นะครับ อ่า แบบนะครับ G-Tronic นะครับเป็นระบบเกียร์ที่คอพวงมาลัยนะครับอ่า ต้องบอกว่ารถคันนี้หน้าตาเดิมมากๆนะครับน็อตเดิม mark เดิมอยู่ครบทุกตัว สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับลองเข้ามาดูได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน คันนี้ภายในนะครับถูกตกแต่งด้วยโทนสีดำนะครับ อ่าภายในดำตัดกับผ้าหลังคาสีเบจหรือสีครีม นะครับเบาะคู่หน้านะครับปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับ memory นะครับล็อกตำแหน่งเบาะสามตำแหน่งนะครับสวิตช์กระจกประตูก็จะเป็นออโต้ทั้งสี่บานนะครับมาพร้อมกับปุ่มปรับพับกระจกปรับเลนกระจกแบบไฟฟ้าตัดด้วยหนังดำนะครับตัดลายขอบคิ้วนะครับอลูมิเนียมดูสวยๆเลยนะครับ อ่า พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับแบบสามก้าน นะครับมาพร้อมกับปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยแล้วก็ ปุ่มนะครับควบคุมหน้าจอ display หรือในส่วนของตัวหน้าจอ command นะครับอ่า เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน คันนี้นะครับตัวปุ่มกดสตาร์ทเครื่องยนต์ก็เป็นแบบปุ่ม push start นะ อ่า รถคันนี้นะครับวิ่งอยู่ที่เลขไมล์นะครับ ห้าหมื่น กว่าโลนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร นะครับต้องบอกว่าวิ่งน้อยมากๆสำหรับเจ้า Mercedes-Benz นะครับตัว จี แอล เอ สองร้อย Urban คันนี้นะครับ แล้วก็ดูหน้าจอนะครับในส่วนตัวชุดหน้าจอเรือนไมล์นะครับก็ต้องบอกว่าดีไซน์สวยมากๆนะครับอ่าเกียร์นะครับก็ตัวนี้เป็นเกียร์นะครับย้ายมาอยู่ตำแหน่งที่นะครับคอพวงมาลัยแล้วนะครับอ่า พวงมาลัยก็หุ้มหนังดำนะครับเดินด้ายตะเข็บ นะครับแบบสปอร์ตเลยนะครับเถิบมาที่ตัวชุดหน้าจอเครื่องเล่นนะครับตัวนี้จะเป็นหน้าจอเครื่องเล่น นะครับ อ่าเป็นจอ command ขนาดประมาณแปดนิ้ว นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอเครื่องเล่นทุกอย่างนะครับจะอยู่ที่หน้าจอตัว command ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวปุ่มนะครับควบคุมหรือ controller นะครับสำหรับตัวหน้าจอนะครับจอ command หรือจอ display ตัวนี้นะครับก็สามารถเลื่อนนะครับนี่ผมสาธิตให้ดูสามารถเลื่อนนะครับดูตั้งนาฬิกาตั้งเวลานะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัวชุดนะครับปรับในส่วนของตัวชุดไฟ Ambient Light ภายในห้องผู้โดยสารได้ตัวนี้สามารถเลือกปรับได้ทั้งหมดสิบสองสีสิบสองเฉดนะครับตามความถนัดของคุณลูกค้าเลยชอบสีไหนปรับสีนั้นได้เลยนะครับอ่าอ่ะผมเลือกสีชมพูหวานแหววเลยนะครับ หรือต้องการตั้งเวลาระยะการเปิดปิดไฟนะครับมีหมดนะครับอ่า ออปชั่นออปชั่นในส่วนของตัวชุดหน้าจอเครื่องเล่นเราก็มีให้นะครับไม่ว่าจะเป็นรองรับเครื่องเล่น ซี ดี นะครับรองรับคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับแล้วก็บริเวณตรงชุดหน้าจอตรงนี้เนี่ยยังสามารถนะครับเอ่อ โทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์นะครับเป็นแป้นกดโทรศัพท์โทรเข้าโทรออกรับสายได้นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนตัวไฟฉุกเฉินหรือไฟพาหมากนะครับอยู่ที่บริเวณตรงกลางนะครับมีนะครับปุ่ม Start Stop Engine นะครับพร้อมกับตัวชุด Dynamic นะครับ Dynamic Shield นะครับปุ่มควบคุมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับระบบปรับอากาศตรงนี้ก็จะเป็น Air Auto นะครับแยกปรับอุณหภูมิซ้ายขวาอย่างอิสระและที่สำคัญแยกปรับอุณหแยกช่องลมแอร์ระหว่างตอนหน้าตอนหลังมาให้นะครับนะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ยังลิงก์ต่อกับตัวชุดกล้องถอย นะครับเห็นไหมครับภาพคมชัด นะครับอ่าต้องบอกว่าภาพคมชัดออปชั่นต้องบอกว่าออปชั่นคันนี้ดีมากๆนะครับมีออปชั่นหลายๆอย่างเลยนะครับต้องบอกว่าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถศึกษานะครับข้อมูลนะครับนอกเหนือจากตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าแล้วก็เถิบมานะครับด้านตรงคอนโซลเกียร์ด้านล่างเนี่ย นะครับ แต่ตอนนี้เกียร์ตัวนี้รุ่นนี้จะไปอยู่ที่พวงมาลัยแล้วเนาะผมขออนุญาตเรียกตรงนี้ว่าคอนโซลเกียร์แล้วกันนะครับคอนโซลกลางตรงนี้เนี่ยก็จะมีช่องนะครับที่จุดบุหรี่ใส่เหรียญนะครับมีช่องวางแก้วน้ำกุญแจนะครับก็จะเป็นแบบ นะครับ immobilizer นะครับแบบ wireless แบบนี้นะครับให้ครบครัน นะครับแล้วก็นะครับมีปุ่มนะครับควบคุมหน้าจอในส่วนของตัวจอ command นะครับแล้วก็เก๊ะกลางนะครับสามารถดันเปิด นะครับมีช่องเสียบเห็นไหมฮะ ช่องเสียบไม่ว่าจะเป็นช่องเสียบชาร์จนะครับ iPad ยู เอส บี มีให้ครบครัน อ่า และที่สำคัญเบาะนะครับ สามารถปรับในส่วนของตัวปรับยืดผนังตัวนี้ได้ด้วยนะครับ นี่ปรับยืดขาเบาะได้นะครับ แล้วก็เบาะดูสภาพสวยๆตึงๆเลย นะครับอ่ามาพร้อมกับ Memory ล็อกตำแหน่งเบาะสองฝั่งเลยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ บริเวณในส่วนของตัวกระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงนะครับ ตัดลดแสงแบบอัตโนมัตินะครับ ตรงเก๊ะกลางด้านบนก็จะมีช่องใส่แว่นตา มีไฟเก๋งนะครับ หรือไฟอ่านแผนที่นะครับ ติดอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะ ทั้งซ้ายทั้งขวาตัวนี้อ่า แล้วก็ในส่วนของตัวม่านบังแดดนะครับ เปิดฝาไม่มีแตกหักนะครับ อ่าทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ใช้งานได้ตามปกติ คันนี้ต้องบอกว่าภายในดูกว้างสะอาดสะอ้านมากๆนะครับ สนใจยังไงนะครับ เรียนเชิญคุณลูกค้าแวะเวียนเข้ามาดูได้ที่เต็นท์ oatarthomecar ของเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันตามมาเลยครับ ต้องบอกว่าคันนี้เงามากๆนะครับ อ่า ด้านหลังนะครับ ภายในก็ดูกว้างดูสะอาดสะอ้าน เบาะตรงกลางก็สามารถวางเป็นที่พักเท้าแขนนะครับ มีช่องวางแก้วน้ำให้แบบนี้ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญยังมีช่อง U-Box สามารถล้วงไปหยิบด้านหลังก็ได้นะครับ นะครับ มีจุดยึดนั่งสำหรับเด็กแบบ ไอโซฟิก เบาะแถวสองแถวสามแยกปรับพับได้ระหว่าง สี่สิบ หกสิบ แบบนี้ อ่าผมสาธิตให้ดูเลยปรับพับในแนวราบแบบนี้ได้เลยนะครับ มีม่านบังตานะครับมาให้ อ่า และที่สำคัญแยกช่องลมนะครับ ระหว่างตอนหน้าตอนหลังมาให้เย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับ ไฟเก๋งนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี ติดอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะ อ่าทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ด้านหลังเบาะยังตึงๆ ที่สำคัญคันนี้ใส่พรมให้เต็มคันสะอาดสะอ้านนะครับ ก็สนใจยังไงลองนะครับ แวะเวียนเข้ามาดูได้ที่เต็นท์รถ oatarthomecar ของเรา และที่สำคัญคันนี้นะครับ เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าอ่า นะครับ และที่สำคัญนะครับ ในส่วนของตัวนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือมีให้ครบครันนะครับ เราการันตีเลยว่ารถหน้าตาเดิมนะครับ ไม่เคยโดนชน ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ยินดีลงในสัญญาซื้อขาย สนใจยังไงนะครับ โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ เป็นเบอร์คุณโอ๊ตหรืออีกหนึ่งเบอร์เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า เป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับ ก่อนจบคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับ ผมขออนุญาตฝากนะครับ เจ้า Mercedes-Benz ตัว จี แอล เอ สองร้อย นะครับ ตัว Urban ปี สองพันสิบแปด คันนี้ ให้คุณลูกค้าพิจารณาอีกหนึ่งคันครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ